นายพร้อมหรือยังที่จะไปต่อยมวย พร้อมหรือยังเพื่อน ฉันพร้อมแล้ว นี่คือการชกมวยครั้งใหญ่ ถ้าใครชนะเอารับไปเลย100,000 บาท ฮะ100,000 บาทเลยนะเพื่อน ใช้ไปเลย N A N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  ไอเขียว ฮึ่ม มันก็จะเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาอย่างเท่เลย มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เขาไม่เคยชนะแต่เขาก็เก่ง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฉันพร้อมแล้ว ไอเปิ้ลไอเก้ เข้ามาในสนามครับ ฮ่าฮ่า เขาชนะมา1แชมป์แล้ว เอาแขนหลุดเฉย ต่อมาแล้วแป๊บนึง พร้อมกันยัง ฮ่าฮ่า เหมือนว่าจะมาครับ เหมือนตัวอย่างเท่ นี่ไง อื้อหือ ดำด้วย เริ่มได้ครับ เริ่มได้ เปิดมาครับตอนนี้ ไอ้เขียว เปิดมา ไอ้เขียว เขียววิ่งใส่ โอ้ไอ้แดงต่อยครับ ไอ้เขียวต่อยคืน เตะเลย แกตาย ก็มาสิแดงเลย นี่ต่อยคอแตกครับตัวนี้ ต่อยคอหมุนแล้วตุ้ม เต็มๆครับผม ตุ้มซ้ำเข้าไปอีกมองครับ ไอ้แดงแกว่าฉันชนะได้เหรอ ต่อย อือ อือ ไอ้แดงซัดขวา ซัดซ้ายครับ ต่อยไป กระเด็นครับกระเด็น โอ้โห แรงจริงๆหมัดเขียว หัวเราะครับตอนนี้ พุ่งมาแล้วต่อยไปเต็มๆตุ้ม ครับผมใส่ท่า ผู้ชมต่อยขวาครับผม ไอ้เขียวพุ่งมากระแทกใส่ครับกระเด็นเลย ถีบถีบ ถีบยัดเข้าไป มันเตะครับผม เตะแล้ว เข้าไป การเตะซ้ำเข้าไปครับ กำลังตั้งตัวตั้งตัวกันแล้ว กัน อีกเขียวก็เปิดหมัดเข้าไปเต็มข้อตุ้มกระเด็นเอาเบอร์ขันไป เตะ ต่อยครับผมโอ้โหพลิกเลย พลิกแล้วไงต่อ แล้วไงต่อโอ้โห นี่ต่อครับตอนนี้พุ่งมา แดงบอกเตะ ถีบยัดเข้าไปเต็มเต็มต่ออ้อมศอกเข้าไปเต็มเต็ม อย่างนี้จะบอกครับอันนี้เอาอย่างลุกมาได้ ลุกมาได้แล้วก็ตีหายเลย เข้ามาดิเข้ามาดิไอ้เขียวตึงๆ เฮ้ยถอยอุ้ยไอ้แดงก็ตึงเหมือนกัน เตะเลย อุ้ยเท่ ไอ้แดงบอกไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงนะคนติด แล้วมันมาต่อครับมาต่อ โอ้จะกระเด็นแต่ก็กลับมาได้ครับผม ไอ้เขียวมันก็ตีภาพโยกครับ โยกเลยต่อ ชุบโอ้ชุบอ้าวนอนเฉยเลย นอนแล้วไงต่อแล้วก็ตู้ม เต็มเต็มป้อมเปิดคืน ถีบกระเด็นเนี่ยโอ้ยกระเด็นโอ้ย แพงแตกแล้ว ใส่ท่ามูนเข้าไปเต็มเต็มเลย ไงต่อครับ ต่อ เอาหมด ชกจนชกท้อง ชกท้องเข้าไป ชกท้องเข้าไป ก็ถีบ เป็นไง ยังไงต่อ เขียวเขียวไงต่อ ต่อยเข้าไปครับผม ต่อยครับ ต่อยไอ้เขียวก็เจ็บเหมือนกัน เขียวพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมาซัดกระเด็นฮะ ไม่กระเด็นไอ้เขียวกระเด็นแทนไอ้เขียวบินกลับมา ไง มาดิมาดิ มาสิ ต่อยเป็นไงล่ะไอ้แดงเอ้ย ไอ้แดงมาดิไอ้แดงอุ้ยไอ้เขียวเจ็บนะถีบ อุ้ย จุ๊บโป้ม เต็ม เอาคืน โอ้ย โป้มแตกครับ โอ้โห ถีบแรงจริงๆ นะครับ มาอย่างนี้ครับผม แล้วก็เตะงัดคอขึ้นเลย เต็มๆ นะ แล้วก็เอาตูดตุ้มยัดเข้าไป ตูดเฉยๆ ตูด ตูด นี่ทับไปดิ ทับคืน ตุ้มๆ นี่ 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 มาครั้งหลัง ต่อ ง้าง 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 ถีบเตะเข้าไป เอา อันนี้ต่อครับ กระเด็น ลอยเฉย เอา เอา นี่ต่อ ถีบเตะเข้าไปครับผม เหมือนว่าจะตุ้มแรงมากเลย โอ้โห โอ้โห โหดจริงๆ โอ้โห โหดจริงๆ ใคร ไอ้เขียวเป็นผู้ชนะ เย้ จะได้รับเป็นเงิน 100,000 เหรียญเลย ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร โอ้ ตั้ง 100,000 เลยนะ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ใช่ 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 เราว่ากลับบ้านไปกันดีกว่า ไปละ จบอย่างบริบูรณ์ เดินเร็วๆ สิวะ จุ๊บ จุ๊บ รีบๆ ไปสิ ไปเลย เข้าไปหาอะไรทำกันดีกว่า อ้ว จบ